คุณจะทำยังไงครับ ด้วยสถานการณ์โควิดที่มันค่อนข้างจะ ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น คนเสียชีวิตเพิ่มขึ้น ย่ำแย่ลงทุกวันครับ ในขณะที่ประเทศอื่นเขาดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ วัคซีนก็เหลือเหลือไปฉีดฟรี แต่ของเรา ไม่มีส้งติงอะไรดีขึ้นเลยครับ หัวเราะทั้งน้ำตาเลยนะ อ่ะ มี3 choice ให้เลือก choice แรกครับ work from home เก็บตัวอยู่บ้าน พกเจล ใส่แมส โอ้โห ไอเจลไอแมสเงินใคร เงินกู เงินพวกเราทั้งนั้น แล้วก็นั่งเงียบๆอยู่บ้านครับ รอเขาสั่งทำอะไร ก็ทำตามเขา อย่างที่สอง ด่าแม่งเลย นั่งโพสต์ด่าโซเชียล ด่าใครมีอะไรเม่นด่ากูด่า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 แม่งให้ยับ เปลืองแบตก็เปลืองเอาวะ อยากด่า หมายถึงแมงนี่คือแมงเม่านะครับ เวลาแบบฝนตกแล้วมีไฟมันมาเล่นไฟแมงเม่านะฮะ ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนะครับ แมงเม่านะ ไร้ประโยชน์นะครับ อย่างที่3นะครับ ก็เก็บเงินก้อนสุดท้ายครับ ขายทุกอย่างที่มี ไปซื้อระเบิด แล้วพันที่ตัว แล้วก็วิ่งใส่แม่งเลยจบๆนะฮะ ดีป่ะ สงสัยจะดูหนังเยอะ <laughs> อ่ะ ถ้าเป็นผมนะ ผมเรียกอย่างที่3ครับ เจ็บแต่จบ ดีป่ะ <laughs> เฮ้ยบ้า พูดเล่น อันนั้นดูในหนังมา พูดเล่นๆ ก็ ยังมีคนที่ต้องดูแลอีกเยอะนะ คนที่เรารักเราเยอะ ใจเย็นๆ ก็ขอทุกอย่างดีขึ้นเร็วๆ แล้วถ้าเป็นคุณน่ะ คุณจะเลือกแบบไหน แบบที่1 2 หรือ3 อ้าว มาแชร์ความคิดกันนะว่าคุณคิดแบบไหน เม้นมา เพราะว่าทุกคนคิดต่างกันถึงอยากให้มาแชร์กันครับ เม้นมา